มาเลี้ยงควายอีตัวหากระปูเก็บเห็ดทานแนวสิเป็นอาหารของกินแลงมื้อนี้เก็บไว้ใส่ตาคอนมาเก็บเห็ดจ้าพี่น้องอ่าได้แกงอยู่พี่น้องมื้อนี้บ่หมานปันใดจ้าวันเสาร์ก็มาเล่นโคกเล่นป่ามื้อนี้มาสวัสดีทักทายนะจ้าพ้อเห็ดเผิ่งอีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้องนี่ล่ะคือบ่มีหมู่เนาะเห็ดเผิ่งหวายจ้าพี่น้องพ้อเทละดอกเนาะเบิ่งเห็ดเผิ่งดอกนี่ตั้งอยู่ดอกเดียวเห็ดเจินเทินอยู่จ้าพี่น้องเบิ่งแน่เห็ดเจินเทินอยู่จ้าเห็ดผึ่งอันหวายจ้าพี่น้องเห็ดผึ่งหวายดอกกำลังสวยอยู่จ้าพอได้ตืมกันไปแกงจ้าพี่น้องเก็บเห็ดผึ่งหวายจ้าพี่น้องยามเห็ดหายากแน่ยามแล้งพี่น้องจ้าเห็ดผึ่งหวายจ้าแต่ก็พอได้แกงอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งเห็ดหน้าขาวสองดอกนี่พี่น้องดอกใหญ่ใหญ่จ้าเห็ดเจินเทินอยู่พี่น้องแต่ดอกหนึ่งจ้าพี่น้องดอกใหญ่คักใหญ่แน่พ้ออีกสองดอกจ้าพี่น้องดูเห็ดเจินเทินอยู่กำลังสิไปทางเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องพ่อเอาได้อยู่จ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งคุณวินพรเห็ดสาวแหล่บ้านนาจ้าพี่น้องดอกกำลังสวยๆเลยจ้าพี่น้องเห็ดสาวแหล่บ้านนาเพียพี่น้องพี่น้องมันน้องมันดอกหนึ่งจ้าเห็ดสาวแหล่บ้านนาเด้อพี่น้องอันพี่อันนี้ก็แม่นได้อนี่มันบ่พี่น้องโอ้เห็ดสาวแหล่บ้านนาจ้าพี่น้องเบิ่งเห็ดเพิ่งดอกนี่จ้าสวยๆเลยว้ายแม่นเห็ดอีหยังมาใหญ่แท้อุ้ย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 เบิ่งดูพี่น้องดอกเดียวก็พอแกงจ้าป้าเจสุภัสเจ้าคือหากินหมานแท้โอ้ยมีที่เก็บเห็ดสวยเหมือนตัวเองเลยดอกเห็ดก็มีแต่ดอกงามๆพี่น้องดอกเห็ดยายสุภัสจ้า
ไปอัดเอา
อืมคุณนะ
กินสอง
เอาอยู่ไสเอาแต่หมองนี่เด้หมองทางงาน
ดอกเห็ดเพิ่น สมผู้อ้อนนั่น
กินสองอัน
สมผัวผัวเพิ่นหักเพิ่นแพงเนาะคุณนายลุงที่ว่าได้หมานบ่สนะ
ตาหนึ่งค่ะ
ไอ้ตาหนึ่งติจ้าคือสิบ่คือบ่สิบ่ได้เตาปลาดอกเนาะ
จ้า
อ่าเห็ดเราแต่ดอกงามๆเห็ดยายสุภัสพี่น้องเห็ดเรามีแต่ดอกงามๆมีแต่เห็ดเผิ่งอ้อยต้อยตัวไหนของยายสุภัสป๊า
มาได้อยู่ป่านี่ล่ะ
ด
แล้วบอกอย่างอื่น
แม่นสวยๆ
อยู่หลังนี่บ่